พ่อครับที่ที่ว่าน้ำน้ำจะมานี่ตรงนี้
เกโต เจนโต
กระทบไหมจ๊ะ
รวมด้วยใช่ไหมฮะ
มาทั้งหมดลูกยาแต่พวกเจ้าที่บูชาขันโตเทพเทวาและบูชาพญานาคทุกสิ่งอย่างพวกเจ้าจะรอดแม้แต่โตยตามะเกนโตเสมะกามโปที่เจ้าเรียกโควิดเขาเรียกว่าโรคหลาย
ค่ะ
ขันโตที่จะมาทำลาย
ค่ะ
เขียนโตโกทำไมต้องมาเป็นจันโตยเจ้าเรียกว่ามาเป็นล็อตเป็นล็อตเป็นล็อต
ค่ะ
ใช่ใช่
เพราะมันยังไม่หมดเพราะมันยังต้องทันโตมา
มาเป็นละลอกละลอก
เนี่ยมันเฟดอ่ะ
เชียนโตมาปันโตมายังไม่หมด
อีกสี่เดือนจะ
อืม
เขียโอไตช้ำโอนา
ละลอกใหญ่
ล้าง
และน้ำจะมาไม่ถึงสองปี
เชนโตโกมาพ่อบอกก่อนตั้งแต่ยังไม่สร้างเวียงวังพ่อเจ้าจำโปย้อนไปฟัง
อืม
ย้อนไปดูว่า
ค่ะ
ใช่ใช่
พ่อบอกไว้ก่อนแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ใช่ไหมลูกยา
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ว่ามาจะมายาอยู่เฉยๆอย่าละเลยสวดมนต์ภาวนาเขียนโตโฉมปามพ้นไต่ซ้ำไปสิ่งที่เจ้าไว้พ่อบอกว่าให้ปลูกถั่วปลูกงา
อืม
ปลูกกล้วยปลูกอ้อยไว้ต่อไปเจ้าจะได้เงินใช้
เพราะว่ามันจะหายาก
จำไว้นะลูกยากล้วยนั้นจำปูมาเสกขี่กับน้ำผึ้งน้ำมะพร้าวเจ้าไปสร้างและไปปลูกไว้มันจะเป็นสิ่งที่ขันโตยศักดิ์สิทธิ์ให้พวกเจ้ากินแล้วเป็นน้ำอมฤตเคี้ยวโอ้ยไต่โซมาเคี้ยวโอตา
อืม
ปลูกต้นกล้วยกล้วยปลูกต้นกล้วย
โฮโต การโบสารพัดกล้วยใช้แต่ที่มีประโยชน์ใหญ่ก็คือกล้วยน้ำว้าที่เจ้าถวายเฉียนโตยชามานี่แหละประโยชน์แล้วก็พันโตยชามามะพร้าวสนโตย
มะพร้าว
ขันโตยไม่แก่ไม่ขบไม่เมื่อยไม่เจ็บไม่ป่วยเค้นไต่เซนตาเพราะเป็นน้ำเบื้องสูงดังว่าเขาเรียกว่าน้ำอมฤต
อืม
เขียนโตยชาเมื่อเสกแล้วนำมาใส่น้ำผึ้งเมื่อกวนแล้ว เป็นทิพยมนต์ให้เกิดกุศลพวกเจ้าจะหายไข้ติดกันโปดื่มกินติดกันสองเดือนเจ้าไม่รู้หาย ความแก่ความไม่สบายความเมื่อยเจ็บป่วยกายมันจะล้าของพิเศษที่ยาพิษนั้นอยู่ยาสั่งมันก็จะถอนออกเขียนโตโกมาแถมจะไม่แก่ดังว่าผมจะไม่งอก เขียนโตโกมาเขียนโตโซนโต
กล้วยน้ำว้ามะพร้าวน้ำผึ้งมากวนใส่กัน
ฟานโตอันโต แล้วก็ตำลึงที่เจ้ามองข้าม
ตำลึง
ตำลึง
เมื่อสมัยพ่อขันโตยทามาตำลึงนั้นมาทำเป็นยาขันไตทามากินทั้งสดนัดนวลไตแล้วก็ขันต่อยอันป่วยต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ลวกกินนี่แหละเป็นวิตามินเจ้าอยากอยู่ร้อยปีเจ้ากินอย่างที่พ่อบอกแค่นี้ไม่ต้องทำอะไร เชมโปไทโนปัมปวนนามโบเขียนโตชนโตคุ้มปามปะแม้แต่อสุรกายยังทำอะไรไม่ได้ หนวดตำลึงเจ้าเห็นไหม
ค่ะ
มันยาวไกลแล้วมันทำไมต้องขดไป
ค่ะ
ค่ะ
มีขา
เขียนโตยช้ำบุยนาปูมนุษย์ก็ทิ้ง
อืม อ๋อตรงหนวดนั่นเหรอ
นั่นแหละจริงๆแล้วมีค่าวิเศษหลายแต่มนุษย์ไม่รู้
อ๋ออันนั้นนะยอดวิตามิน
เขียนไต่ซ้ำปูไปหมู่หลังเขียวโอ้ยไต่ซะ
ไม่ต้องกินแต่ใบ
ยอดวิตามินอยู่ที่หนวด
นั่นแหละนะที่ลูกกินไปส่วนใหญ่มันจะมีสารพิษสร้างโน่นสร้างนี่มนุษย์ประดิษฐ์มนุษย์คิดค้น มันเลยต้องตกต้องหล่นพอเป็นแล้วก็โลกนั้นมาแทรกโลกนี้มาแทรกสังขารมันแหวกเข้าใจไหมลูกยาเขียนโตโกมาหันโตโกซื้อมาติดแล้วอธิษฐานไม่ได้เจอพ่อเจ้าก็ตั้งแล้วก็พ่อจ้ามาช่วยแค่นี้ก็ทำได้แล้วพ่อก็ลงมาเสกให้แล้วแล้วเจ้าก็กินเขียนโตนะเขียนโตโสนโตโคมาปานโตเรนโตเขียนโตโคลำปัมโพลาโกโตเขียนโตอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเจ้าจะลืมไป ฉันนาโพไทโตโลกัมปาปาฟ้าทลายโจรนั้นใสเอามาปลูกเป็นสวนจะได้ไม่เลไม่ลวนนะลูกยาคุยตาเกโอไทโซมายินโตโคมาแล้วเจ้าก็มาตากแห้งแล้วเจ้าก็มาต้ม เจ้ามาหมดแค่ไตแล้วเอามากิน ทุกโรคทุกภัยแพ้จากนี้ยาพิษยาสั่งยาถอนยาร้อนทางทีจะเป็นอะไรโรคร้ายโรคมะเร็งโรคไม่ดีโรคเศษผีโรคพลีโรคมาปันโตโกมาก็จะหาย
ค่ะ
กินไปต้มไปดันไปกินสดกินแห้งกินแล้งกินมาต้มดื่มต้มดื่มต้มอาบ นี่แหละขันไต่มีอยู่แค่นี้ที่วิเศษใหญ่ฉันต่อยช้ำโปปามปามโปตาเขียนไต่ใช้ต่อยชมปอยตามโมปามโปเตเสนโตโก
ค่ะ